สภาพนะครับสภาพ
เมาดิ เยี่ยงหมาเยี่ยงหมา
ฝนแม่งตกจริงจังว่ะ โอ้โห ฝนตกแต่เช้าเลยเว้ยเฮ้ย จะได้ถ่ายไหมเนี่ยภาพ วันนี้เรามีนัดไปถ่ายพรีเวดดิ้งที่เกาะสีชังนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปดูด้วยว่าเกาะสีชังนั้นเป็นยังไง หนาวมากตอนนี้ วันนี้เราจะมาถ่าย พรีเวดดิ้งนะครับ <laughs> และตอนนี้ผมก็มาถึงท่าเรือแล้วนะครับ ค่าเสียหายก็คนละห้าสิบบาทเท่านั้นครับคุณผู้ชม ดูสิครับ ของที่อยู่บนเรือนั้นเต็มไปด้วยกับข้าวและสัมภาระมากมาย อ้าวเหี้ยเปรี้ยวลื่น ก็ต้องบอกว่าทุกครั้งที่ขึ้นเรือนะครับ ระมัดระวังด้วย เดี๋ยวจะลื่นแบบไอ้เปรี้ยวเอานะครับ อ่ะยุ้ยขึ้นไป รอบเรือที่ผมขึ้นก็ประมาณแปดโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้เรือออกเรียบร้อยแล้วครับ นอดูไอ้เปรี้ยว นี่สะบัดผม นี่สะบัดผมนิดนึง และตอนอยู่บนเรือนะครับ ดูสิครับ สวยขนาดนี้จะไม่ถ่ายรูปได้ยังไงครับ ก็เลยจัดไปสักสองสามภาพครับผม
ภาพแรกขอเชิญพบกับเปรี้ยวเจียวหวาน ภาพต่อไปเป็นภาพของมาริโอเมาเลอร์ ส่วนนี่ก็คือมาริโอเมาเหล้า ความรักของทั้งคู่สามารถทำให้ทะเลแหวก มันไส้นิดหน่อยเลยปาเพาะอัดหน้าแม่ง ความรักกระแทกหน้าไปดิ
โอทะเลแสนงาม สาวนงครานครางครวน รูปร่างยั่วยวน เอ้ยไม่ใช่แล้วไอสัตว์กลัวไม่ใช่แล้วเพลงนี้ หลังจากที่เรือออกมาได้สักพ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 ัก ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านเกาะขามใหญ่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  แล้วกูจะไอโคทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย และแล้วตอนนี้ผมก็มาถึงเกาะสีชังแล้วครับคุณผู้ชม และก็ได้รับฟังบทเพลงของเกาะแห่งนี้นะครับ ไม่รู้ไม่รู้จุกกรูไม่รู้ไม่รู้ เพลงอะไรวะเนี่ย และเมื่อเราลงจากเรือข้ามฟากเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเจอคุณลุงที่ขับรถสกายแล็บยืนทำหน้าอารมณ์เจาะเรียกลูกค้าอยู่ตรงนี้ สนนค่าบริการทัวร์เกาะถึงสี่ที่แบบเหมาเหมาเพียง สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นโอ้มันคุ้มมากๆเลย จัดไปอย่าให้เสียใช้บริการเลยนี่ หลังจากที่เราได้ขึ้นรถสกายแล็บแล้ว คุณลุงเขาก็ซิ่งเลยครับผม ฝีมือการขับขี่ของลุงนั้นไม่เป็นสองรองใครครับ เข้าทุกโค้ง ความทุกโค้ง เอาครับทุกคนจุดแรก Pre Wedding นะ มาที่อะไรนะสะพานไม้ขาว และตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าทางเข้านะครับ ใครที่จะมาถ่าย Pre Wedding อย่าลืมลงทะเบียนที่ป้อมด้วยนะครับ เพราะสะพานไม้ขาวหรือชื่อจริงที่เรียกว่าสะพานอัษฎางค์นั้นเป็นสถานที่ที่ตั้งอยู่ในหน่วยงานราชการครับผม และต่อไปนี้ก็จะเป็นภาพ Pre Wedding ที่ผมได้ถ่ายมานะครับ พอดีไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้เลย ไปรับชมกันเลยดีกว่าว่าภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แกล้งให้แม่งวิ่งสักสิบรอบรูปนี้ โอ้โห น้องยุ้ยของพี่
พี่เปรี้ยวของน้องยุ้ย
ถามจริงๆ พวกมึงเลี่ยนกันบ้างไหม อ้าวกูลืมไปกูพากเองนี่หว่า นั่นไงดนตรีเคิมกูเผลอไม่ได้เลยนะไอ้เปรี้ยว มาแฮ และหลังจากที่เราถ่ายข้างบนสะพานไม้ขาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างล่างก็มีทีเด็ดเหมือนกันครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ การมาถ่าย Pre Wedding
เหนื่อยดี
ของเรา
ก็เหนื่อยอยู่
หลังจากที่สัมภาษณ์เสร็จบอกเลยว่าเข้าทางกูมึงเอาไปอีกสองช็อตเหนื่อยนักใช่ไหมมึงไปอยู่บนโขดหินโน่น
และลูกสาวโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากได้ มันเป็นมีดา บุกกูบุกกู มาแล้วครับ
และแล้วตอนนี้เราจะเปลี่ยนสถานที่นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ชายหาดถ้ำพังอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับผม เราก็ใช้รถโดยสารโดยการโทรเรียกลุงเลยนะ สกายแล็บเขาพร้อมบริการอยู่แล้วครับคุณผู้ชม ไปเลย จ้าฮู เอาโค้งครับ อ๋อ save ก่อน กูเข้ามังในก่อนเดี๋ยวกูล่วง เดี๋ยวกูตกโค้ง และก่อนที่เราจะไปถ่ายภาพในจุดต่อไปนะครับ ขออนุญาตไปกินอาหารก่อนนะ ไปดูดิว่ามีอะไรน่ากินมั่ง
อ๋อ
ผมก็สึกเขาเล่นน้ำเหมือนกันจริง มีคนเล่นนะเดี๋ยวไม่ค่อย
เล่นค่ะแต่วันนี้คลื่นมันแรงเฉย
อ๋อขึ้นแรง
แล้วดูมันดำมาอีกแล้วนั่นน่ะ
ดำมาอีกแล้วด้วยแล้ว
เบื่อมากเลย
มันตกไหมช่วงเนี้ย
พี่เมื่อวานตกเมื่อวานค่ะเมื่อคืนนี้ก็ตกเมื่อคืนเลย
อ๋อ
เพิ่งหยุดไปตอนเช้าเองนะ
นั่งไก่ตรงก็เดี๋ยวเขานั่ง
เหมือนกันใช่ไหมเมนู ราดข้าว กินราดข้าว
ไม่สั่งเป็นกับข้าวดิ
กับข้าวเหรอ
เออกินไปเถอะ เหนื่อยเราก็ต้องกิน สั่งเอา
ชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
นี่ค่ะ
อ๋อนี่นะจ๊ะ
เขาไปนั่งกับตัวเองปะล่ะ
ได้เลยนั่งของเรา
ป้าหน่อยทำพังโหอร่อยจนทำพังเลยเหรอ สุดยอด
และร้านอาหารตรงที่ผมนั่งอยู่นะครับ มีต้นหูกวาง ตอนนี้กำลังผลัดใบเป็นสีแดงนะครับผม สวยมากๆครับ เมนูที่ผมสั่งในวันนี้ก็คือโซดาน้ำผึ้งมะนาว กินคู่กับผัดกระเพราปลาหมึกกุ้ง ส่วนไอ้เปรี้ยวมันสั่งหมึกผัดไข่เค็มกินกับข้าวนะ มันสั่งเป็นกับมาให้เรากินด้วย แล้วก็ยุ้ยสั่งเป็นผัดกระเพราปลาหมึก ร้านป้าหน่อยถ้ำพังนะครับ ก็อยู่ติดกับชายหาดถ้ำพังเลยนะ ใครที่มาเที่ยวเกาะสีชังก็แวะทานได้นะครับ อิ่มแล้วตอนนี้ผมก็มาเดินสำรวจพื้นที่นะ ตรงนี้มีป้ายเขียนว่าอันตรายด้วย Danger พื้นที่ตรงนี้ส่วนใหญ่เป็นโขดหินนะ เป็นชายหาดที่ผสมโขดหินนะคุณผู้ชม ต้องเดินระวังหน่อยนะครับ ลื่นหัวล้มแตกไปนี่ไม่คุ้มแน่นอนผมชอบน้ำทะเลที่นี่มากเลย คือมันสีฟ้าใสไล่เฉดแบบสวยมากๆครับคุณผู้ชม เข้าเวลางานแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาถ่ายกันเลยดีกว่า
เร็ว ให้มันขึ้นหน่อยให้มันขึ้นหน่อย มองด้วยมองกล้อง เดี๋ยวเออดีดี ดีดีดี กูอยากไป
เร็ว
ดาวฟองทะเลรอก่อน
เร็วเร็ว
แกล้งไอ้เปรี้ยวนะครับ ให้ยุ้ยขี่คอ เอาให้เต็มที่เลยยุ้ย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくて。
เป็นไงบ้างครับยุ้ยวันนี้
สนุกดีค่ะ แล้วก็เหนื่อยนิดนึง
ซื้อน้ำปั่นให้ลุง
<laughs> ไม่นิดแล้วอะ ได้ขี่เปรี้ยวเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
โห
มีความสุขปะ
มีความสุขแต่หนูจะตกหรือเปล่าไงเกือบไปแล้ว
เออเหรอ <sighs> ตอนนี้เรามาอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ จุดชมวงชมวิวอะไรสักอย่าง อืม ตอนนี้เราอยู่ตรงที่ ช่องเขาขาด เขาเรียกว่าอย่างนั้น โอ้โห มันช่างสวยงามเหลือเกิน ช่องเขาขาด คุณผู้ชมดูข้างล่างสิครับ เป็นทัศนียภาพที่งดงามเหลือเกิน
เกาะสีชัง มาครั้งแรกก็หลงรักเลยครับคุณผู้ชม และนั่นก็เป็นเรือไดหมึกครับ สงสัยจะมีการตกหมึกกันด้วยตอนกลางคืน อ่ะ ดูรูปกันให้พอใจ และตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงตรงนะครับ ที่ผมขึ้นเรือข้ามฟาก กำลังจะกลับบ้านแล้วครับคุณผู้ชม โอ้ คิดถึงเกาะสีชังแน่ๆเลย ไว้คราวหน้าครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาเจอกันแบบว่าจริงๆจังๆนะครับ อันนี้ถ่ายคลิปไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับผม เพราะว่ามัวแต่ถ่ายภาพอยู่ครับ สวยมากๆครับดินแดนแห่งนี้ และอีกที่หนึ่งที่ผมว่าอยากจะไปนะครับ ก็คือบ้านเกาะขามใหญ่นี่แหละ เออ มันเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ผมอยากมานะ ครั้งหน้าอีกแล้วกันครับคุณผู้ชม และถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม